สาวเพิ่งแต่งงานได้ สิบห้า นาที เจอเจ้าบ่าวขอหย่า เพราะฉุนคำพูดพ่อตาทำอับอาย เศร้าเป็นไม้เพราะปากพ่อ ใครจะคิดนะครับว่า เพราะคำพูดของพ่อเจ้าสาวในงานแต่งงาน และข้อถกเถียงเรื่องสินสอด จะทำให้คู่รักต้องขาดความสัมพันธ์จากกัน หลังจากเพิ่งจดทะเบียนสมรสได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้น เรื่องราวนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรื่องเล่าข่าวร้อนจะมาเล่าให้ฟังครับตามรายงานพบว่าคู่รักในดูไบพร้อมด้วยสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนฝูงของพวกเขาต่างเดินทางไปยังสำนักงานเพื่อเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามทะเบียนสมรสในเวลานั้นเจ้าบ่าวได้นำเงินออกมาให้พ่อเจ้าสาวเป็นเงินจำนวน ห้าหมื่น เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือประมาณ ห้าแสน บาทและตกลงจะให้อีกครั้งหนึ่งหลังจากพิธีเสร็จสิ้นต่อมาหลังจากพิธีลงนามในทะเบียนสมรสเมื่อแขกคนอื่นๆเริ่มทยอยกลับพ่อตาก็ขอให้ลูกเขยจ่ายเงินส่วนที่เหลือให้ครบ หนึ่งแสน เดอร์แฮมสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์หรือประมาณหนึ่งล้านบาทเจ้าบ่าวบอกให้พ่อตารอสักครู่เนื่องจากเงินจำนวนที่เหลืออยู่ในรถของเขาแต่พ่อตายืนกรานให้ลูกเขยจ่ายเงินเดี๋ยวนี้เมื่อถูกกระทำเช่นนี้เจ้าบ่าวรู้สึกว่าพ่อตาไม่ให้เกียรติและสร้างความอับอายให้แก่เขาสุดท้ายจึงตัดสินใจขอเซ็นใบหย่าหลังจากเพิ่งจดทะเบียนไปได้แค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นในที่สุดนะครับทั้งคู่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตแต่งงานด้วยกันแต่กลับต้องแยกทางอย่างรวดเร็วด้วยเหตุผลที่ไม่คาดคิดทนายความที่เป็นตัวแทนของเจ้าบ่าวกล่าวว่าเจ้าบ่าวรู้สึกถูกดูหมิ่นและอับอายเขาบอกพ่อตาว่าเขาไม่ต้องการแต่งงานกับลูกสาวของพ่อตาอีกต่อไปและหย่ากับเธอเพียง สิบห้า นาทีหลังจากลงนามในสัญญาแต่งงานนั่นเองทั้งนี้ตามรายงานยังระบุด้วยว่าในดูไบผู้หญิงจำนวนมากรู้สึกเหมือนถูกขายหลังจากลงนามในสัญญาการแต่งงานหรือที่เรียกว่าทะเบียนสมรสพวกเธอกลายเป็นสมบัติของสามีและต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ทั้งหมดที่สามีตั้งไว้ภรรยาต้องรายงานตัวกับสามีไม่ว่าจะไปที่ไหนและต้องรอให้สามีอนุมัติก่อนจึงจะทำอะไรได้ถ้าเธออยากผูกมิตรกับใครก็ต้องได้รับการอนุมัติจากสามีด้วยเช่นกันดังนั้นหลังจากแต่งงานแล้วผู้หญิงชาวเอมิเรตส์ส่วนใหญ่จะอยู่บ้านและใช้เวลาทำงานบ้านเต็มเวลานั่นเองท่านผู้ชมล่ะครับคิดว่าเรื่องราวที่เจ้าบ่าวได้ขอหย่าหลังจากจดทะเบียนสมรสได้เพียง สิบห้า นาทีหลังถูกพ่อตาดูหมิ่นแบบนี้สมควรแล้วหรือไม่ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอทคอม ขอบคุณครับ